ไม่ถูกใจน้องโดนัท รายงานล่าสุดถึงกับต้องยืนเกาหัวแกรกๆ จะเอาอย่างไรต่อดี หลังจากคิดประดิษฐ์น้องโดนัทจากแผ่นยางพารา เพราะหวังว่าจะช่วยรองรับความเจ็บปวดจากฝ่าเท้าแทนในขณะยืน
โอ้ งานฝีมือ
มีนักเรียนกพอมา
อือหือ กำลังโมอุปกรณ์กันแผลกดทับเหรอ
ใช่ก็คือซื้อมาให้แม่เลยใช่
ให้โค้ก
ค่ะ
ด้วยความดีใจของพี่ๆ ทำเสร็จสักที ลองซะ เดาสิครับว่าจะช่วยได้หรือไม่
ลุกเร็วโคกเร็ว ลุกลุกลุก โคกครับลุกลุกเร็ว
<laughs> ไม่ต้องคิดหรอกครับ แค่ใส่ได้แป๊บเดียว พี่โค้กของเราจัดการซะเละเทะเป็นโจ๊ก ดูไม่จืดเลยจริงๆ เฮ้อ ถึงกับต้องยืนหยุดเกาหัว คิดต่อ เพราะโค้กเขากำลังรอการช่วยเหลือ สรุปวันนี้นอนทั้งวันเพราะทนเจ็บไม่ได้ เอาใจช่วยโค้กและทีมงานกันต่อไปครับ ลุ้นกันแบบวันต่อวันเลยครับ ทีมงานและทุกคนท่องไว้ในใจครับว่า โค้ก ต้องรอด ขอขอบคุณคลิปข่าวรายงานอาการล่าสุดจากกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากช่วยเรื่องอาหาร หรืออยากช่วยสนับสนุน ช่วยเหลือในการรักษาโค้ก ติดต่อช่องทางทางกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่าได้นะครับ หรือด้านล่างคลิปนะครับ ผมระบุไว้ให้แล้ว ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้นะครับ เที่ยวสงกรานต์ให้สนุก อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับ ติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ